ซานิ หดหู่ใจอาชญากรรมเด็กลงเรื่อยๆ วอนอย่าใช้คำว่าโรคจิตมาอ้างให้โทษลดลง เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจของใครหลายคน กับเหตุการณ์ระทึกคนร้ายกราดยิงคนในห้างดัง เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งปรากฏว่าคนร้ายคือเด็กอายุเพียง สิบสี่ ปี ทำให้เกิดการตั้งคำถามข้อสงสัยถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นบนโลกออนไลน์ ว่าอะไรคือแรงจูงใจทำให้เด็กอายุแค่นี้ก่อเหตุ ปืนสามารถหาซื้อง่ายขนาดนี้เลยหรอ พ่อแม่เลี้ยงดูลูกยังไงและคำถามอีกมากมายที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ครั้งนี้ เหล่าคนบันเทิงหลายๆท่านก็ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ รวมถึงนักร้อง พิธีกรอย่างสาวซานินิภาพรทิติธนการก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า แปลกดีที่ปืนหาง่ายกว่าหาคุณธรรมในจิตใจคนหรือเพราะ กฎหมายมันอ่อนไปจนใครนึกอยากทำอะไรก็ไม่เกรงกลัว ใช้คำว่าโรคจิตใช้เหตุผลนั้นนี้มาอ้าง เพื่อให้การกระทำผิดทุเลาเบาบางลงแล้วคนที่สูญเสียจะต้องทำยังไง ในเมื่อบทเรียนไม่ได้มีไว้ให้ผู้กระทำแต่มีไว้ให้ผู้ถูกกระทำและยังโพสต์อีกว่า หดหู่ลงเรื่อยๆอาชญากรรมคดีต่างๆผู้ก่อเหตุเด็กลงเรื่อยๆ อาร์ ไอ พี ผู้เสียชีวิตและขอแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสียทุกท่านนะคะ